น่าจะเป็นเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะโอ้สูสีอะเทศบาลบ้านห้วยอ้อนั้นส่งสุภาพสตรีลงไปหนึ่งนะสำหรับฟุตบอล
เอาละครับการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็คือครึ่งละ
ประถมนะ เด็กผู้หญิงนั้น
10 นาทีและ10 นาทีเปลี่ยนฝั่งนะครับ
สามารถเล่นกับเด็กผู้ชายได้นะในช่วงประถมศึกษานะครับแต่ถ้าโตขึ้นกว่านี้นะจะสู้กันไม่ได้นะครับ
แล้วก็แข่งต่ออีก10 นาทีครับเอาละครับเริ่มต้นขึ้นครับ
มาดูครับกัปตันบ้านห้วยอ้อยิงไกลติดน้ำครับเอาแล้วเอา
เรามาดูรายชื่อผู้เล่นกันนิดนึงนะครับ
เล่นแล้วเจ้าภาพครับจะลุ้นล็อกเซนเตอร์ฮาฟเลี้ยงไม่ได้แล้วต้องบอกเด็กๆครับดูว่าไปแล้วเทศบาล
สำหรับรายชื่อผู้เล่นนะครับของ
ลูกนี้ไม่ฟาวเล่นต่อไปชุลมุนตรงน้ำยกออกไปดิยกออกไปเอาเล่นอยู่หน้าน้ำคู่แรกน่าจะน้ำแห้งแล้วครับดูครับมา
โรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคารนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับ เบอร์1 น้องบิ๊กครับเบอร์ 2 ออกัสเบอร์ 3 อาชิ เบอร์7โกเมนเบอร์ 5 วินเนอร์เบอร์ 8 สมาร์ทเบอร์ 9ปีโป้เบอร์11น้องเป็กเบอร์ 12น้องภูมินะครับเบอร์ 13 น้องตินเบอร์ 14ไททันเบอร์ 15น้องเติ้ลเบอร์4 น้องตังเบอร์ 17 น้องก้าว
ฝีมือไม่ต้องแล้วตอนนี้ครับดูครับมา เอา ฟา วลูกนี้เข้าจากด้านหลังครับขอโทษขอโพยกันแล้วเอาแล้วครับเทศบาลบ้านห้วยอ้อได้ฟรีคิกครับ
เบอร์19เซเว่นเบอร์18 น้องโอ๊ตเบอร์ 20 น้องทันนะครับเบอร์6พิซซ่าเบอร์ 11 น้องแฟงเบอร์ 14 อาชีเบอร์ 10จันเจ้านะครับ
เราทำการแข่งขันครึ่งละ10 นาทีเท่านั้นนะมาดูครับ ถ้าขอกำแพงต้องรอเสียงสัญญาณนกหวีดเท่านั้นนะเอาแล้วครับผู้ตัดสินบอกแล้วครับ
แล้วก็ยังมี รองเท้าสีเขียวนะครับไอ้น้ำรองเท้าสีดำฟีโน่
รอสัญญาณนะน้องไม่งั้นครูจะแจกเหลือง
รองเท้า สีขาวออกัสรองเท้าสีเขียวมิ้นน้องทีมแล้วก็รองเท้าสีฟ้าก็คือน้อง F4 นะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะ และผู้ตัดสินอนุญาตได้เล่น
เอาละครับมาดูครับ
บอลจริง
ฝั่งของห้วยอ้อครับยิงไปติดนะครับแต่ว่า
แล้วโอ้ติดแล้วยัง อยู่หน้าประตู
นี่แหละครับคือ
เอาจะรู้ลองเตะไม่ไปเอาไปแล้วไปเตะไปไกลๆไปจุนไปแล้วจุนกระชากขึ้นมาติดบ้านไม่ออก
มันติดน้ำครับ พอติดน้ำนี่เล่นลำบากครับ เอาละครับไปต่อครับทางฝั่งของ
แล้วก็ติดน้ำครับ
นี่ครับแม่มันเล่นยากครับเพราะมันติดน้ำครับ
เอาแล้วสุภาพสตรีครับหนึ่งเดียว
ห้วยอ้อไปแล้วครับยิงไปออกนะครับออกหลังไปนะครับจังหวะนี้
จี้เข้ามา โดนเคลียร์ครับโอ้โหตอนนี้บ้านด้วยอ้อบุกหนักแล้วเทศบาลไม่ไว้หน้าเจ้าภาพเลยอะครูมีนะผิดฝั่งครับครูมีนะ
คือต้องบอกว่าห้วยอ้อนี่ต้องขออภัยที่ คงไม่สามารถจะสืบรายชื่อได้ครับเนื่องจากไม่มีเบอร์หลังเสื้อนะครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะ
ฝั่งโน้นนะจ รูนอยู่ฝั่งโน้นนะ โอ้ไม่เหลืองนะมั่วหน้างานอีกแล้วโค้ชมีนะ
สืบรายชื่อแบบว่า
ไปแล้วไปจรู
ได้นะครับว่าแต่ละคนนี่มีใครกันบ้างครับเพราะว่าโอ้โหไม่มีเบอร์ครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
นโตกลับขึ้นมาจรูน 2-4 หลุดไม่หลุดติดน้ำจรูนไปกองหน้าหมายเลข15กระชาก
เอาละครับ ก็
โอ้ยังติด
เอาละครับตอนนี้ไปต่อครับคุณผู้ชมครับ
เลี้ยงไม่ได้เอาแล้วฝั่งนี้แห้งหน่อยนะเอาจรูนทำยังไงยังติดเทศบาลกระชากสับขาหลอกแล้วไปด้วยความเร็ว
นี่ครับ ไปต่อครับ
ยังโดนประกบยังเอาไปต่อได้กระชา
ไปต่อครับห้วยอ้อครับไปแล้วแต่ว่าแม่มันติดน้ำมันเล่นยากติดกันไปครับตอนนี้
กติดน้ำครับ เคลียร์ลูกนี้ไม่ขาด เอาแล้วจรูนรัตนาคารกระชากขึ้นมาผู้เล่นหมายเลข
นี่แหละครับโอ้โห สนามปราบเซียนอีกที่หนึ่งครับแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้จะไม่ติดโคลนนะครับเพราะว่า
9เลข 9 ติดน้ำครับ โอ้มันจริงๆนะนี่แหละ
สนามนี่เราได้ยินว่าสนามนี้คือมันเป็นสนามแบบอัดแน่นเลยนะครับ
สิ่งที่เด็กๆได้ครับ ยิงลูกนี้ โอ้โหก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะที่มีส่วนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
เพราะฉะนั้นนี่คือมันคงจะไม่เปลี่ยนสีนะหรืออาจจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีหน่อยครับนี่ครับมันติดน้ำโอ้ย
โอ้โหสนุกสนานแล้ววันนี้มาดูครับเอาใครจะนอนน้ำก่อนเอานอนลงไปแล้ว
มันโคกไกลๆมา นี่ฟุตบอลนะครับไม่ใช่โปโลน้ำนะครับโอ้โห
แต่เรานี้ไม่ฟาวเล่นต่อไปเอากางเกงเปียกหมดแล้วเอา
เอาแล้วครับ ไปต่อครับคุณผู้ชมครับ
ยังติดอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ไปไหนน่าจะติดตรงนั้นจนหมดเวลาดูแล้ว
เอาแล้วครับทำอย่างไรโอ้กริกกันไปมาครับโอ้โห
นักเรียนงัดขึ้นครับวิธีการงัดบอลขึ้นนะ
มันติดน้ำมันเล่นยากครับ นี่ครับยิงติดมันไม่ไปไหนครับโอ้โห
งัดบอลขึ้นนะอย่าเตะไปกับพื้นครับงัดบอลขึ้น เอาเคลียร์นั่นแหละครับออกไปแล้วครับ
เอาแล้วครับ เตะเคลียร์ไปก่อน
โอ้โอ้าว
ครับมันติดน้ำกันไปครับตอนนี้ครับ
เทศบาลบ้านห้วยอ้อได้ทุ่มเข้าเล่นครับทุ่มบอลลูกครับ
ทุ่มไปแม่มันทุ่มแปลกๆไปนะฮะตอนนี้ครับ โอเค ครับเอาแล้วก็มาชมกันต่อนะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมบิวจักรินทร์สิริพรมาแล้วนะครับก็เรามาดูการแข่งขันคู่แรกในวันนี้ครับระหว่างอนุบาลจรูญลองรัตนาคารนะครับเจอกับห้วยอ้อนะครับนี่แหละครับคือบอกได้คำเดียวว่าวันนี้สนามปราบเซียนครับมันติดน้ำครับโอ้โห นี่คุณผู้ชมรับชมอยู่นี้ครับฟุตบอลนะครับไม่ใช่โปโลน้ำนะครับแม่มันติดน้ำนะครับโอ้โหแถวนั้นมันยัดไม่ขึ้นโอ้ยเล่นลำบากครับมันอยู่แถวนั้นครับ จะเอาออกมาได้หรือเปล่าครับตอนนี้โอ้โห นี่ครับมันไม่ไปไหนฟาวครับ โอ้โห มันไม่ไปไหนเพราะมันติดน้ำ นี่ครับ จะยิงขึ้นมานะครับสำหรับจรุนรองครับจรุนรองนี่เสื้อสีม่วงนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่ห้วยอ้อนะครับซ้ายไปขวาเสื้อสีแดงครับ อ้าวนี่ครับ มันไปไม่ได้เพราะมันติดน้ำครับเอามาที่แห้งแล้วครับมาที่แห้งแล้วครับแบบนี้ดีครับเอา ไปต่อครับ ตรงนั้นน้ำหน่อยๆครับ อ้าวแฮนด์บอลครับฟาว สำหรับกติกาในการแข่งขันนะครับจะแข่งกันครึ่งละ10นาทีและเมื่อหมด10นาทีเปลี่ยนฝั่งทันทีนะครับไม่มีพักครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เอาง่ายๆนะครับเหมือนกับแข่งทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับคือ20นาทีไม่มีพักครึ่งนะครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับมันติดน้ำครับเอามาที่แห้งครับนี่ครับเสียบโอ้ยเล่นที่บอลครับไปต่อครับ เชียร์กันสนุกสนานเลยทีเดียวครับนี่แหละครับมนต์เสน่ห์ของบอลเด็กครับในจังหวัดแพร่แบบนี้ครับ ไปแล้วครับยิงโอ้โหยิงเข้าไปครับ รองเท้าขาวนี่เป็นออกัสนะครับ ออกัสครับไปต่อเอาบอลมันหยุดครับโอ้ เสียบลูกนี้อันตรายเลยครับ เอาระวังครับระวังครับ ต่อขออภัยสำหรับห้วยอ้อด้วยนะครับผมไม่สามารถสืบรายชื่อได้ครับเพราะไม่มีเลขหลังเสื้อนะครับเราไม่สามารถสืบได้นะครับส่วนจรุนรองนี่เขียนมาโอ้หลายคนเลยครับ เดี๋ยวค่อยแนะนำกันไปทีละนิดนะครับ และก็ทุกๆทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับตามหลักประเพณีของBEWZONEนะครับเราจะให้เขียนชื่อเล่นกับเบอร์มานะครับเพื่อข้อมูลในการบรรยายนะครับเพราะฉะนั้นในคู่ต่อๆไปนะครับก็ อย่าลืมมาเอารายชื่อที่ผู้บรรยายได้เลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับก็มาเอารายชื่อกับปากกาได้นะครับมีกระดาษกับปากกาให้นะครับ ที่โต๊ะผู้บรรยายครับ เอาละครับไปต่อครับ ย้ำอีกทีว่า20นาทีไม่มีพักครึ่งครับแต่ว่า10นาทีได้เปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปต่อครับ ออกข้างไปทีหนึ่ง เอาละครับทุ่มบอลครับเบอร์11น้องเป๊กครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูว่าจะมีแบบ ได้โชว์ประตูหรือไม่ครับยิงประตูหรือไม่ครับเพราะว่าวันนี้สนามยากนิดนึงครับมันติดน้ำครับ
สักคำเดียวนะ บอลมันติดหน้าหาย
อ้าวไปต่อครับ นี่ครับ
รายการนี้
ลุยต่อครับเบอร์11น้องเป๊กครับ อันนี้ไปผลักครับฟาว เป็นฟรีคิกของห้วยอ้อนะครับห้วยอ้อนี่คือต้องบอกว่า แอดมินนี่ดูบอลเด็กมา2 ปีกว่านะครับแต่ห้วยอ้อนี่น่าจะเป็นครั้งแรกครับที่เราได้ดูกันครับสำหรับห้วยอ้อนะครับ
เกี่ยวกับร่มก็ได้
เพราะว่าอำเภอลองนี่ BEWZONE มาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกเรามาก็คือที่ไผ่ล้อมครับจากนี้ครั้งที่2เรามา ใกล้กับ เรียกว่าใจกลางอำเภอลองเลยครับเพราะว่าถัดนิดเดียวได้เป็นที่ว่าการอำเภอลองโอ้วืดครับอันนี้วืดครับออกครับ นี่ครับ คู่เปิดหัววันนี้ครับวันนี้มี16คู่ด้วยกันนะครับ นี่ครับไปต่อครับ ห้วยอ้อครับ
เน้นกันตั้งใจ
ห้วยอ้อนี่คือมีทั้งทีมผู้ชายและผู้หญิงโอ้เจ็บหรือเปล่าไม่รู้ครับตอนนี้ ไหวไหมครับไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับ ไปต่อครับเบอร์15น้องเติ้ลครับ นี่ครับเคลียร์ไปครับ ออกนะครับ ทุ่มบอลครับ
มันแจ้งว่ะแจ้งกรรมการว่ะ
ทุ่มบอลมา ไปต่อครับออกัสครับ เปิดไปไม่ได้ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ตัดมายังสนามกลางนะครับก็กำลังแข่งขันกีฬาที่กำลังรับชมอยู่ตรงนี้ก็คือ กีฬาโปโลน้ำนะครับตอนนี้เรากำลังดูโปโลน้ำกันอยู่นะครับ ครับเป็นการพบกันระหว่าง จรูญลองกับเทศบาลห้วยอ้อนะครับซึ่งจรูญลองมาในชุดเสื้อสีม่วงนะครับ ห้วยอ้อมาในชุดสีแดงนะครับ สุบอลไปแล้วยิงครับโอ
ไปแล้วครับยิงลูกนี้ออกหลังไปแล้วค้รับเอาละครับได้เตะมุมครับ
ทัดบอลหรือเปล่าครับกรรมการว่าไงครับอ้าวไม่มีกรรมการเหรอครับเนี่ย
เป็นเตะมุมครับ
อ๋อมีอยู่ ไม่เห็น
เตะมุมนะครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
ครับ
เปลี่ยนได้ตลอดนะครับแต่ต้องมาอยู่ที่กลางสนามนะครับ
เอา ยังไงเราแข่งยังไงมีผู้หญิงด้วย สีแดงลงไปแล้วครับจากเทศบาลห้วยอ้อนะครับผู้หญิงนะครับ ไม่จำกัดเพศนะครับ
ไปต่อครับคุณผู้ชมครับ
แต่อยู่ในช่วงอายุที่เท่ากัน
นี่ครับเตะมุมครับ ออกเตะออกหลังไปเลยครับช็อตนี้
นะครับ วันนี้แม่ลังมาไหมนะครับแม่ลังมาไหม ดูก่อน
เอาละครับไปต่อครับ
โอ้แม่ลังมาระวังนะครับแม่ลังนี่เรามัธยมลงด้วยนะครับ
ห้วยอ้อครับ นี่ครับจะตั้งแต่จะเส้นประตูขึ้นมาครับ เอาละครับแม่เตะไปไหนครับนี่ครับ ไปต่อครับ
ครับในสนามก็คือโปโลน้ำนะครับตอนนี้เราแข่งขันโปโลน้ำกันอยู่
เอาละครับลุยต่อครับ
นะครับ
นี่ครับทางฝั่งของยิงไปแม่มีฉลับหน่อยครับ ออกไปครับออกไปแล้วครับ เอาไปต่อครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้เรียกว่าตอนนี้มันแย่งกันไปมาครับ เอาบังออกครับเอาเปลี่ยนตัวไหมครับตอนนี้ เปลี่ยนตัวครับเอาเบอร์9ปีโป้ลงมาครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับเตะเอา เตะครับอยู่แถวกลางสนามครับตอนนี้ ลุยต่อครับสำหรับจรุนลองครับ แหมโคกคลิกกลับไปมาครับตอนนี้ เตะเข้าไปครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ 0-0 ครับเพราะว่าเราจะเรียกชื่อเล่นของน้องไปเลยนะครับไม่เรียกตามเบอร์เสื้อนะครับเริ่มครับชมต่ออีก10 นาทีครับ
ส่งรายชื่อด้วยใช่ไหมครับพี่บิวโซนครับ
ครับไปเขียนรายชื่อมาครับชื่อเล่นนะครับ
ครับผมเอาบัตรมาตรวจแล้วก็เขียนรายชื่อด้วยนะครับด้านหลังนะครับ เวลานี้เลยนะครับ ขอบคุณขอพี่ขวัญตรวจให้หน่อยนะครับ ไม่เกิน 2,556 นะครับ 12 ปีครับด้านหลังตรงนี้พี่ทั้ง 15 ท่านครับ ครับพบกับบิวโซนต่อครับ
เอาละครับชมกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ออกข้างนะครับอย่าลืมมาเอาปากกากับกระดาษที่ผู้บรรยายได้นะครับเราต้องการรายชื่อนะครับและก็ที่สำคัญผมคงไม่มีเวลาที่จะไปเช็ครายชื่อด้วยตัวเองนะครับทุ่มผิดนะฮะอันนี้ทุ่มผิดนะครับ กลายเป็นว่าอีกฝั่งได้ทุ่มบอลแทนนะครับ ผู้ต่อไปนี่เป็นสาย4นะฮะ เด็กครับแต่มันติดน้ำครับมันทำให้การ control บอลนี่มันลำบากครับ ไปต่อครับอุ้ยดูลำบากแล้วครับ เด็กๆครับถอยออกจากสนามนะครับเด็กๆถอยออกจากสนามครับเพราะว่าเดี๋ยวจะงงครับ เด็กๆถอยออกจากสนามเลยนะครับใครที่ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับถอยออกจากสนามเลยนะครับมาอยู่ฝั่งตรงเต็นท์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะงงครับ นะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับโอ้เรียกว่าเรามาอยู่ที่อนุบาลจรุนลองนะครับ ใครจะเปลี่ยนตัวมาที่กลางสนามนะครับ ถูกบอลมาครับ ไปต่อครับ เด้ครับเตะไปครับ เอาห้วยอ้อครับ โอ้น่าเสียดายครับผม อยากรู้ชื่อเลยนะครับแต่ว่าไม่มีเบอร์หลังเสื้อนะครับเลยสืบไม่ได้นะครับขออภัยด้วยครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับก็ วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่จรุนลองครับนี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เรามาที่อำเภอลองครับครั้งแรกเรามาที่ไผ่ล้อมครับอย่างนี้เรามาอยู่ในใกล้กับอำเภอลองเลยครับจรุนลองครับ เอาแล้วครับต้องรู้แล้วครับว่าจุดตรงไหนที่เล่นไปไม่ลำบากครับฟาวครับอันนี้ด้านหลังครับเข้าด้านหลังเปลี่ยนตัวครับห้วยอ้อครับ เปลี่ยนตัวครับเอาแล้วครับลุยต่อครับ ห้วยอ้อนี่บุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่ทางฝั่งของจรุนลองครับซ้ายไปขวาครับ ไปต่อครับมันติดน้ำครับ มันติดน้ำครับนี่ครับไปต่อครับ ลุยต่อครับเอาละครับจังหวะนี้ออกครับออกหลังครับ เอาละครับได้เตะมุมครับสำหรับ ห้วยอ้อครับ อุ้ย เอาละครับไปต่อครับเตะไปครับไม่มีอะไรครับ นี่ครับเอามันอยู่แถวนี้ครับมันติดน้ำครับโอ้โห นี่ครับเล่นยากครับวันนี้มันติดน้ำครับ ไปต่อครับ เอาเตะทิ้งไปมันหยุดครับพอมันติดน้ำโอ้ยเอาละครับ วันนี้ครับโอ้ แก้ไขกันว้าวุ่นเลยครับแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับวันนี้ นี่ครับไปแล้วครับยิงไปแต่มันติดน้ำครับเอาไปต่อครับยังไงดีครับตอนนี้ เอามันไปไม่ได้ครับมันติดน้ำครับ โอ้มันต้อง งัดบอลแล้วครับมันลำบากแบบนี้ครับ นี่ครับการจะส่งบอลนี่มันต้องงัดบอลแล้วครับอ้าวมันวืดไปเตะทิ้งไปเลยดีกว่าครับอ้าวเตะมุมครับของห้วยอ้อครับ ระเบียบพิทยากับเบทางครับผมเตรียมกระดาษไว้ให้แล้วนะครับมาเอาได้เลยครับ
พ้นแล้วเนี่ย กูมาเอฟก็ใคร เป่าปุ๊ อยู่ไหน เป่าปุ๊
เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับเตะไปครับลุยต่อเอา แต่มัน เตะยากครับจังหวะนี้เอาเข้าทางเข้าทางเอาเคลียร์ไปเคลียร์ไป เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ เอาเสียไปครับแหมมัน นี่ครับ แย่งได้ครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับบอลเด็กกับน้ำแบบนี้ครับจะแก้ไขอย่างไรครับนี่ครับเตะไปเยไปเยเยไปเยโอ้โหรับบอลไปก่อน ระเบียบพิทยาครับมาเอากระดาษกับปากกาได้เลยนะครับเราต้องการชื่อนะครับ ออกครับ ระเบียบวิทยาอยู่ไหนครับต้องเราจะต้องการรายชื่อนะครับเบากระดาษกับปากกาได้เลยครับเวลานี้เลยครับตอนนี้ครับ อะไรครับอ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละครับไปต่อครับนี่ครับ ขออภัยคุณผู้ชมครับบางทีบางการที่ในช่วงแมตช์แรกๆดีบางทีเราก็อาจจะแบบว่า เรียกในเรื่องของรายชื่อกันนิดนึงนะขออภัยด้วยครับเอาละครับชมไปต่อครับห้วยอ้อครับเตะฟรีคิกครับ อ้าวฟรีคิกขึ้นมาครับอ้าวโอ้ยชนเสาครับ นี่ครับไปต่อครับท่านผู้ชมลุยแล้วครับ นี่ครับห้วยอ้อครับ ตรงนั้นมันเป็นน้ำครับตรงนั้นมันเป็นน้ำครับ มันเล่นลำบากครับโมต่อบอลยากครับไปต่อครับ แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครไม่มาเจอสนามน้ำนี่อาจจะเรียกว่ายุ่งยากนิดนึงครับ ไปต่อครับ นี่ครับงัดแบบนี้นะครับถูกต้องครับต้องงัดแบบนี้ครับ ขออภัยที่อาจต้องสอนนิดนึงนะครับปกตินี่บอลเด็กนี่จะสอนไม่ได้นะฮะ เอากลางสนามครับ จะเปลี่ยนตัวนะฮะ ไปต่อครับดูจังหวะนี้ก่อนครับ อ้าว นี่ครับ มันยากนิดหนึ่งครับเอาติดน้ำครับเคลียร์ไปออกหลังครับอ้าวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว อ้าวยังไม่เปลี่ยนนะฮะเอา เอาละครับไปต่อครับ ต้อง นี่ครับ ตั้งเตะแล้วครับจากเส้นประตูครับ
พอเลย 5 6ได้โอเค ได้ละ5 6
ต้องตั้งเตะจากเส้นประตูนะครับและบอลต้องนิ่งด้วยนะครับ แน่นอนครับวันนี้คุณผู้ชมทาง BEWZONE นี่ก็อาจจะแบบว่า อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับวันนี้นักเตะหน้าใหม่นี่เยอะครับ ไปแล้วครับเบอร์15นี่น้องเติ้ลนะครับ ไปต่อครับ อ้าวล้มกันไปครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หกคลิกกันไปมาไปแล้วครับตอนนี้เปิดไปเจ๊โอ้โหแปลกไปหน่อยแปลกไปหน่อยเอามันติดน้ำครับเอาจะงัดขึ้นไปได้หรือเปล่าโอ้โห เอ เอาละครับ ที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับนี่เป็นสนามฟุตบอลนะครับไม่ใช่สวนสยามนะครับ เล่นยากครับโอ้โหมันติดน้ำครับโอ้ยโอ้โหค่อนข้างจะว้าวุ่นครับตอนนี้ มันติดน้ำครับเอางัดออกมาได้หรือเปล่าเอาออกมาครับนี่ครับไปต่อ คือที่จริงนี่ถ้าเมื่อคืนไม่ฝนตกหนักนี่โอ้น่าจะแบบว่ามันสนุกเข้มข้นครับแต่วันนี้ติดน้ำครับ เอาไปต่อครับ เอาแล้วครับ หาจังหวะเปลี่ยนตัวกันเอาครับตอนนี้ ออกข้างครับได้ทุ่มบอลครับจรุนลอง คู่ต่อไปออกพร้อมที่ข้างสนามแล้วนะครับระหว่างเมทังกับระเบียบพิทยานะครับ ระเบียบพิทยานี่ก็ทีมจากอำเภอรองนะครับวันนี้ เอาทุ่มบอลมาไปต่อครับ โอ้โหวันนี้ครับ นี่ครับติดน้ำครับ
เอาขวัญ
กติกาในการแข่งขันนี่ถ้าเสมอในเวลาที่แบ่งแต้มนะครับทีมละ1คะแนนนะครับ
ตา อาของนายฟอดจะมาห้าเพราะว่าผมมีใครอยู่บ้าน
ไปต่อครับ
บอกมันกำมันเอา
นี่ครับมาแถวตรงแห้งๆแบบนี้แหละครับ
คณิตศาสตร์ ไอติวาเบอร์เลี้ยวนะคือไปทำ
เอาแล้วเอายังไงไปต่อครับนี่ครับ
สั่งงานได้
นี่ครับติดกันไปมาครับตอนนี้ โอ้ยเจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าตอนนี้ครับ
จะ แล้ว
ช่วยกันเต็มที่แล้วครับเรื่องน้ำนะครับมันติดน้ำนะครับ เอาแล้วครับไปต่อครับเอาแล้วจะสวนกลับมาได้เปล่ายังไม่ได้ครับ นี่ครับ โอ้โห วันนี้ครับ เอาแล้วครับออกก๊าซครับแตกเข้าไปครับ นี่ครับอันนี้น่าจะน้อง FC นะครับเอาไม่ใช่ครับอันนี้เบอร์6นะครับเบอร์6ก็
ที่ตั้งได้
นี่ครับพิซซ่านะครับพิซซ่าเบอร์6นะครับ
อ๋อล่ะ
เคลียร์ออกหลังไปครับ
บอจะเอา
ก็เป็นเตะมุมครับของจรุนลองครับ
น้ำกรรมการ
วันนี้เล่นในบ้านนะครับจรุนลองครับที่ผ่านมานี่จรุนลองนี่ก็มาโชว์ครั้งแรกนี่ก็โน่นนะครับท่าข้ามแพร่นะครับ
น้ำกรรมการนะ อันนี้เป็นน้ำแข็งเนาะ
ในรายการท่าข้ามจูเนียร์ครับแล้วก็มาวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่นี่เลยนะฮะ
เอา มีกระติก ไว้เปิ้ลนี่ได้ยังไง
ในบ้านของจรุนลองครับ
เอามาไว้นี่
เอาละครับเตะมุมครับเตะมุมมาเคลียร์ไปได้ครับเตะมุมต่อครับจรุนลอง โหต่อไปเตรียมพร้อมเลยครับสายซีครับตอนนี้มาพร้อมที่ข้างสนามแล้วนะครับระหว่างเบทากับระเบียบพิทยาครับ
1 2 3 3ผู้ซีเป็นการเอฟ
ระเบียบพิทยาคืนปากกาหรือยังครับ ปากกาเดี๋ยวไม่มีใช้นะฮะ เอาแล้วครับ
เป่าหนึ่งกูพักสองกูอ่ะมันจะบด
นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวต้องดูครับว่า
3 นาทีเกินละ10เงินออนกินน้ำเนี่ยสักนาที2
วันนี้ครับ
นาทีกัน
จะมีโชว์ประตูสวยๆหรือไม่ครับวันนี้ ก็เรียกว่าเอาละครับ แก้ไขกันไปหมดเวลา เป็นนั้นว่าทำอะไรกันไม่ได้ครับ0-0ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ